กันนะทุกคน อันนี้เป็นของที่เพิ่งเห็นนะ ปกติแล้วเวลาที่ไปรับของรับพัสดุครูหมูจะมองหาแต่กล่องนะครับ
ใครอ่ะ
เพราะว่าปกติครูหมูเองจะไม่ไม่ไม่สั่ง ครูจะไม่สั่งของ ไม่ไม่สั่งของออนไลน์ ไม่ค่อยสั่งนะครับ แต่ว่านานๆจะสั่งพวกอะไรเครื่องดนตรีที
ใครวะ
พอไปเห็นเนี่ยตกใจเลยทุกคนโอ้โหเยอะมาก <laughs> เป็นถุงเนี่ย เป็นถุงเล็ก ๆ เต็มเลยนะครับ ก็เลยโอ้โห เอฟ ซี เขามีส่งของเล็ก ๆ มาด้วยเว้ยนะก็ขออภัยนะครับ ขอโทษขออภัยจริง ๆ ที่ที่เราไปไม่รู้ว่ามันมีมานะครับนะเดี๋ยวค่อยแกะทีละอย่างเนาะนะส่วนเนี่ยเนี่ยคุณหมูก็จะชอบมองแต่กล่องใหญ่ๆแบบนี้เวลาที่ไปเอาของนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละอันว่ามีอะไรบ้างครับผมอ่ะแกะกล่องนี้กันเลย
อุ้ย
อันนี้ อันนี้ที่มาล่าสุดฟอย
อันนี้รู้แล้ว
อันนี้ อันนี้มาล่าสุดนะ
อันนี้คืออะไร รู้แล้วอ่านดูนะ
อ่ะในระหว่างที่ฝอยปาดกล่องแกะกล่องอยู่ เดี๋ยวเรามาดูทีละอันดิม อันนี้ของใคร
อ่านไม่ออกอังกฤษ
อ่านไม่ออกค่ะ
อ่านอังกฤษ
ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก ทูคู่หมูนี่ไงอู้จาก
อันนี้ผู้รับ
ใครวะเนี่ยแมดเมดิซิมอู้ไม่รู้ใคร
โอ้มีแต่อังกฤษ
อุ้ยส่งจากต่างประเทศเปล่าเนี่ย
อุ้ย
เชียงฉางปิง
นี่
โอ้โห
เจจีนี่นะ
ประเทศจีน ประเทศจีน อ่ะแกะฉีกเลยลูก ดูว่าอะไร ทูคูหมูแสดงว่ามีมีคนส่งมา
สองอันเพราะว่าทูคูหมู
อะไรของมัน เล่นอะไร
ก็ทูไง
เล่นลิเวอร์พูลก่อนไหม <laughs>
อุ้ย
อะไรอ่ะ
มันคือที่จับ
รอยยิ้มที่หายไป
อ๋อ
โทรศัพท์
ที่จับ โอ้โห
ใช
น่าจะส่งมานานแล้ว
่
เพราะว่าเคยมีคนส่งข่าวว่าจะส่งที่จับโทรศัพท์มาให้ประมาณสองสามเดือนที่แล้ว <laughs> ตอนที่ดีมทำของเราหักอะฝอย
หนึ่ง
ที่ดีมทำของเราหักบ่อยๆอะคนก็เลยบอกว่าจะส่งมาให้ อ่ะ เอามาดูมา
หนึ่ง
เดี๋ยวครูดูว่ามีอะไรบ้างขอดู
สอง
โอ้โหที่จับโทรศัพท์ แต่ว่าของคุณหมูต้องบอกว่าที่ที่แข็งแรงจริงๆอ่ะคุณคุณหมูรู้อยู่ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ แต่ว่าถ้าท่านจะส่งอะไรมาก็รับได้หมดนะครับ เราเอามาลองใช้หมดแหละ อันนี้เป็นที่จับโทรศัพท์ อู้สามน่าจะสามชุด
โคตรเยอะเนี่ยไอดีเป็นเหตุ
ไอดีมเป็นเหตุครับผม อ่า นี่เป็นที่จับโทรศัพท์นะ ใครที่ส่งที่จับโทรศัพท์มาก็ขอบพระคุณมากๆครับผม อ่า ต่อไปซองนี้ ซองนี้เดี๋ยวครูอ่านเองจะได้เร็วขึ้น เพราะว่าตอนนี้คนเริ่มทยอยมาแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ทูคูหมูอีกแล้ว น่าจะเจ้าเดิมนะครับ
บ้าอันนี้
มันตัวเล็กอะเนี่ย เนี่ยเนี่ยตัวเล็ก ตัวเล็กแล้วครูมองใกล้ๆไม่เห็น เอ้ย เออ มองไกลๆไม่ชัด มองไกลๆไม่เห็นครับผม อ่าแกะ
ให้ คนเดิม
แกะ
โอ้
อันนี้เดาว่าเป็น
คนเดิม
ใช้ใช้มือฉีก
อันนี้เดา เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เดาว่าเป็นปลอกแขนของของ
ขอเป็นสีสายรุ้ง
นะ อ่ะ อะไรอะดิม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอ้า ที่ที่จับโทรศัพท์เหมือนเดิม
อุ้ยเยอะจังเว้ยทำไมมันเยอะจัง
โคตรเยอะ
มันเยอะ
โคตรเยอะ
อุดมไปด้วยที่จับโทรศัพท์ในเจ้าเดิมเลยเนี่ย
เมาส์เมาส์
โอ้โห ที่จับโทรศัพท์ทุกคน
สำรอง
แสดงว่าดีมสามารถทำหักได้เรื่อยๆ <laughs> มันเสียเวลาครู
ไม่แล้วครูหมูก็จะด่าเรื่อยๆอะไรนะ
เออ ดีมดีมทำหักทีครูก็ต้องเสียเวลาอีก
อะไรครับ
อ่ะดูอันนี้ทีนี้
อ้าวอูเล็กมาก
ทูคูหมูอีกแล้วน่าจะเจ้าเดิมเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ
มินิ
เจ้าเดิมแหละ เพราะว่าทูคูหมูเหมือนกันหมดเลย อ่ะฉีกอันนี้ไป
มันคืออะไร
อันนี้แก่แล้ว อีก
แล้ว
เหมือนเดิม
แล้ว
อีกแล้วล่ะ
คือ
อุ้ยแล้ว
ค่ะ
อุ้ยเลิศอ่ะ
แล้วส่งส่งมามันมากเลยมีแต่สิ่งเดียว
ซองสีขาว
เออเอาว่าทำหักได้แบบทำหักได้แบบไม่จำกัดอะดิม แต่ว่าจะปรับดิมนะถ้าดิมทำหักต่อไปก็ก็คงเก็บตังค์แล้วแหละ ครั้งละสามร้อยนะครับทุกคน
อันนี้ก็น่าจะเป็นปลอกแขน
อืม อ่าอันนี้เป็นปลอกแขนนะครับอู้เราไม่นึกชื่อไม่ออกกระทันหันวะบูน่าเกลียดมากเลยเดี๋ยวดูใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ
เหมา มีกี่อัน
เออ ก็คือเรียกชื่ออยู่ทุกวันพอไอ้ฝอยบอกคนเดิมปุ๊บครูแบบครูปิดกั้นชื่อเขาไปเลยสมองครูปิดกั้นชื่อเขาไปเลย
อ่ะ ก็เนาะ
เรียบร้อยอ่ะมาดูอันนี้อันนี้สบายเพราะว่าเราไม่ต้องจำเพราะว่ามีชื่อแปะที่ฝากล่อง
หนึ่งสองสาม
พี่ก้อยพี่พศครับ พี่ก้อยพี่พศบอกส่งขนมมาเติมเสบียงให้เด็กๆครับผม
เอาว้าว
แต่เจเจเมื่อกี้มีคนทำน่าเกลียด มีมีคนกินขนมในชั้นก่อนโดยที่ไม่บอกครู
หนูบอกแล้ว
บอกใคร
ในฝัน
กินตอนซ้อมไม่ใช่หรอ
หนูเจอครู
เออ
กินตอนซ้อมไม่ใช่หรอ
ยังยังไม่ได้ซ้อมเลยวันนี้วันนี้ยังไม่โผล่มาซ้อมเลย
ใช้สิทธิ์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 โอ้ยตอนเที่ยงไง
อุ้ยวอฟเฟิล
ไม่โผล่มาซ้อมเที่ยงอะไร
เกาหล
เที่ยง
ี
อ่านี่เดี๋ยวนะพี่ก้อยพี่พศส่งแครกเกอร์กับขนมปังต่างๆมาให้นะครับ
ไทเกอร์
ตอนนี้ตอนนี้ชั้นยังเต็มอยู่เพราะว่าไม่ได้ซ้อมมาหนึ่งสัปดาห์แต่ถ้าเราซ้อมหนึ่งครั้งชั้นก็จะว่างไปเลยนะครับพวกไอ้พวกแตรวงนี่เดี๋ยวนี้เริ่มกินเก่งแบบรุ่นพี่แล้วครับผมไอ้พวกนี้กินสร้างกับเหลือ
หนู
เพื่อความอุดม
กินเสือกับอิ่ม
อยากได้สีขาว
สมบูรณ์
เออเอาเข้าไป แต่แต่
โอ๊ย
แต่ผลงานที่ออกมาด้วยแบบ เท่ากระต้อยกระต้อย อ่าโอเคขอบคุณทุกท่านที่ส่งของมาครับผมงับงับ ไปกลับบ้านพอแล้วของขึ้นชั้นไม่ต้องกินนะอันนี้เปลือง เก็บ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 เองอะเก็บนี่นี่นู่นเข้าชั้นนู่นเขียนว่ากล้องนั่นน่ะ
อันนี้แจกหรือเปล่า
ยัดเข้าไปให้ได้